กูรูเลขเด็ด สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แนวทางหวยรัฐบาลวันนี้ จะมีเลขเด็ดอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลข หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง หก สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สี่ และ หก แปด ตัวกัน สอง สอง และ สี่ สี่ ชุดสามตัว สอง สี่ เก้า สอง หก สี่ สอง ห้า ศูนย์ และ ห้า หก แปด เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่อง กูรูเลขเด็ดนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ